ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีคัดลอกลิงก์ Instagram นะครับสองวิธีในการคัดลอกลิงก์จะมีวิธีไหนบ้างนะครับในคลิปนี้จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำกัน แต่ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ให้เราเข้าไปที่ Instagram ก่อนเลยนะครับผม วิธีแรกนะครับต้องมีสอง Account นะครับผมถึงจะใช้วิธีนี้ได้นะครับผมโอเคนะครับพอเราเข้ามาหน้านี้นะครับก็ไปที่ไอคอนรูปคนด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปครับจากนั้นนะครับให้เราไปเปลี่ยน Account นะครับผมจะคัดลอกลิงก์ใน Account นี้นะครับผมด้านบนนะครับผมกดเข้าไป จากนั้นก็เลือก Account ใหม่เข้ามานะครับผมก็จะเป็น Account ใหม่นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการไปที่แว่นขยายนะครับผม จากนั้นนะครับไปที่ช่องค้นหานะครับ search ค้นหา Account ที่เราต้องการที่จะคัดลอกลิงก์นะครับผม เจอแล้วก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะได้หน้าตา Account ที่เราต้องการที่จะคัดลอกลิงก์นะครับ ให้ไปที่ สาม จุดนะครับผมก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็จะมีเมนูคำว่าคัดลอก ยู อาร์ แอล Profile กดเข้าไปครับผม เราก็คัดลอกลิงก์ Account นี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการคัดลอกลิงก์ในแบบที่ หนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วไปดูในแบบที่ สอง ครับผมให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับผม แล้วก็ไปที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Instagram Account นะครับผม จากนั้นก็กดเข้าไปที่ Login Instagram นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเปิดด้วย Instagram นะครับผม เขาก็จะพาเราเข้ามาใน Account Instagram ของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ไอคอนรูปคนด้านล่างนะครับ กดเข้าไปครับผม พอมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราไปที่รูปกุญแจด้านบนนะครับ แตะเข้าไปครับผม พอแตะเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นลิงก์ Instagram ของเรานะครับ เป็นลิงก์ Account ของเราเลยนะครับผมให้เรากดคัดลอกตรงไอคอนตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับผมโอเคครับเราก็ได้ลิงก์ Instagram ของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคสองวิธีในการคัดลอกลิงก์ใน Instagram นะครับผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ